พี่อย่างนี้ต้องโทษโทษโทษ ปล่อยลูกไปตาสามไอ้นี่มาซ้ำมาช่วยดิเออ เออแล้วก็เนี่ยตอนที่เราล้มไปเนี่ยมึงดึงขึ้นดิก็มาขึ้น แล้วมันแล้วแล้วหมุนหมุนเท่ๆอย่างนี้เลยแล้วแล้วมาหันหลังชนกันอย่างนี้
หันกลับไปมองนะแล้วก็แล้วก็แล้วก็หันมานะเออ
Action เฮ้ย
พายุ พายุไม่น่ารักหรือเปล่า
จูเนียร์เขาโดนลุมครับแล้วคราวนี้คือผมไปช่วยผมไม่ได้เก่งครับแต่ว่ารักเพื่อน
พันบกผ่านเรื่องธนู
ตัวยุหรือตัวห้ามคะเนี่ย
กรรมการไม่ใช่คอยห้าม นี่ไง บอกแล้ว ว่าอย่าพูดจาไม่ดีใส่ผมเป็นไง หมัดผมหนักปะล่ะ
ไปเลย
นี่แค่บอกบอกนี่แค่สั่งสอน อย่าก้าวร้าวใจว่า
โอ้ ครับผมตอนนี้กำลังจะได้ถ่ายแล้วครับผม ก็ตื่นเต้นครับเพราะว่าถือว่าเป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตนะครับยังไงก็อยากให้ติดตามกันนะครับ
ไม่ได้อยากเข้ามาเขาดันเราค่ะ
หรือว่าผมล็อกไว้อะ
โอ้โหล็อกไว้เลย
Action ยังไม่เสียเวลาเผานะ ไม่เสียเวลาเผา
นั่นแหละทำยังไงได้แล้วแต่เราที่ถนัดเรา จิต จิตปักมือออกอย่างเต็มแรงจ้องหน้าสู้โอเคเรียก มึงพี่กิ๊ก เรียกอ๋อเหรอพี่กิ๊กมารีบวิ่งไปหาพี่กิ๊กประคองพี่กิ๊กไว้ ตึ๊ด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 
ประคองไงวะ
มองกับพ่อโป่
บอกผมว่ามันทำอะไร
บอกผมว่ามันทำอะไรพี่
มันโปกโยโมโหแล้ว
ใครจะไปทำลงวะ หน้าตาน่ารักแบบ นี้น้องเข้าใจ ว่าเพราะอะไร ที่ต้องการ ตกลงว่าจะเลิกยุ่งกับธนูไหม
ไม่
ไม่เปลี่ยนใจแน่
นายจริงไม่อย่าลุง
มึงทำอะไรพี่กิ๊ก
ใจเย็นใจเย็นน้องกินไม่เป็นไรมากหรอก
ไม่มีอะไร เข้าใจผิดนิดหน่อย
เข้าใจผิดอะไร
บอกมาแล้วมันทำอะไรพี่
ของตัวเองจริงอ่ะ
Continue ไง continue
เขาอยากปากแตกจริงหรือเปล่าผมช่วยได้นะ
เมื่อกี้จะ
อุ้ยแตกหรือเปล่า
อกคุณเนี่ย ไอ้พัดโบก
อุ้ยพัดโบกนู่น
เล่นเองเล่นเองเลย
เป็นยังไงบ้างคะเมื่อกี้พี่คิม
ก็เป็นซีนที่จูบที่สี่ จูบที่สี่ของคอคอจูบที่เจ็บ
เตอร์ชินหรือยัง
โอ้โหมันเจ็บมากเลย
เขาเป็นคนโดนกระทำก็ต้องชินสิผมอ่ะผมคนกระทำผมก็ต้องไม่ชินแต่ผมรู้สึก ดีมากที่ได้เปลี่ยนตำแหน่ง คือคราวที่แล้วมันเป็นปากไงรอบนี้มันเป็นคอเป็นคางเป็นอะไรมันก็รู้สึกว่าแบบซีรีส์เรื่องนี้ก็มีจุดแบบหลายแบบก็อยากให้คนติดตามหวังว่าทำงานมาแล้วก็อยากให้คนได้ชื่นชอบแล้วก็เป็นกันนะ วันนี้เราก็ตั้งใจอีกอย่าง
เดียวดูเด่นจ้า
คิมคอปวันเพลงจากมาคิมคอปวันเพลงซีน แล้วซีนอื่นอ่ะซีนเล็กๆน้อย
take เดียว
ๆ take เดียวผ่าน
take เดียวขอใหม่อีกรอบหนึง
หรือหลับไป
ไม่กลับก็ไม่กลับ งั้นกูให้เวลามึงนอนสิบห้านาที เดี๋ยวไปหาอะไรกิน ไม่เป็นไรครับ ผมไหว รู้ว่าพี่เนี่ย ไปหากินไหน
ครับฮะ
บอกไว้ก่อนนะครับ พี่ จีบจริงคบจริงนะครับผม
มันเป็นหมอฟันครับน้องวายุ วันๆเนี่ยสนใจแต่จะฟัน จะไปยุ่งมันเลย มาคบกับหนุ่มวิศวะดีกว่า จริงไหมไอ้มาร์ค
จริงครับ อยากฟันมาก จะฟันกับตันให้โลแตกใช้การไม่ได้ไปตลอดชีวิตครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน เออถือดาบไว้ก่อนถือดาบโคไว้ก่อนถือดาบโคไว้ก่อนถอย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 กลับมาก่อน
มึงทำกูก่อนนะไอโก้ มาดิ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 
อ่า action
สงบศึกครับ สงบศึก
cut ถูกป่ะได้ไหมพร้อม อ่า action
ไม่เปลี่ยน มึงจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนวันนี้จะเป็นเด็กดื้อ ไอ้มาร์คกวนตีนนี่เป็นคำสั่งเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวนี้
พี่ไม่แวะมาทำโทษเด็กดื้อหน่อยละครับ
เลิกเพ้อหยุดพูดจาซีซัวและกูขอเตือนไว้ก่อนนะอย่าเล่นอะไรบ้าๆเหมือนที่ทำกับวายุเด็ดขาด
ผมอยากออกสื่อ
เพราะผมอยากออกสื่อกับพี่กิตนี่นะใครๆจะได้รู้ว่ามาร์คจองแล้วโอเคต่อพร้อมนะ
โอเคผมอยากออกสื่อกับพี่กิตนี่นะ โอเค
and action
อย่ามาเพ้อเลิกพูดจาซีซัวและกูขอเตือนมึงไว้ก่อนเลยนะห้ามเล่นอะไรบ้าๆเหมือนที่ทำกับวายุเด็ดขาดไม่งั้นเห็นดีกันแน่
อืมก็ผมอยากออกสื่อกับพี่กิตนี่นาใครๆจะได้รู้ว่า มาร์คจองแล้วจองตรงนี้ แล้วก็ ตรงนี้ด้วย
มึงเลิกย้ำได้แล้วไม่งั้นกูจะ